สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพทย์หญิงมิ่งมุกดาใจอิ่มศิลป์นะคะ หรือหมอปูนะคะ จาก Pachara Clinic ค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดเรื่องการลดไขมันนะคะ ใน Pachara Clinic เนี่ยทำได้ยังไงบ้างค่ะ ไขมันเนี่ยทุกคนคงจะกังวลใจนะคะว่าไม่ว่าจะที่ไหนถ้าเป็นที่ใบหน้าเหนียงนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจเวลาถ่ายรูปนะคะ ถ้าเป็นบริเวณอื่นต้นแขนหน้าท้องลำตัวก็จะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ทีนี้การลดน้ำหนักหรือการลดไขมันกับทาง Pachara Clinic มีอะไรบ้างเรามาติดตามกันเลยค่ะ ค่ะวิธีแรกนะคะก็คือเป็น meso fat ค่ะ meso fat เนี่ยก็คือเป็นการฉีดยานะคะ ลงไปที่ชั้นใต้ชั้นผิวหนังนะคะ ถ้าเราดูจากรูปนี้บริเวณนี้ก็คือจะเป็นชั้นผิวหนังนะคะ แล้วก็ตรงสีเหลืองๆนี้ก็คือจะเป็นไขมันนะคะ มากน้อยแล้วแต่บุคคลนะคะ ยา meso fat เนี่ยก็จะไปทำให้ไขมันในชั้นนี้เนี่ยค่ะแตกตัวนะคะออกเป็นไขมันเหลวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเซลล์อื่นในร่างกายเราก็จะมาเก็บกินค่ะ ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ กว่าที่เราจะกำจัดไขมันบริเวณนี้ออกได้หมดนะคะ meso fat เนี่ยสามารถฉีดได้ทุกบริเวณที่มีไขมันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มนะคะแต่ถ้าเป็นบริเวณแก้มเนี่ยอาจจะต้องควบคู่กับการฉีดโบท็อกซ์ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนมีดูมีหน้าที่ใหญ่นะคะ ก็อาจจะเกิดจากกรามใหญ่ด้วย ก็อาจจะต้องควบคู่กับการฉีดโบท็อกซ์นะคะ สามารถลดเหนียงได้ดีเลยนะคะ รวมถึงไขมันบริเวณต้นแขน ต้นขา หน้าท้องนะคะ ก็สามารถใช้ meso fat ได้เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะใช้ปริมาณยาที่มากขึ้นหน่อยนะคะ ค่ะส่วนประกอบส่วนใหญ่เลยนะคะของ meso fat ก็คือจะเป็นสารสกัดจากถั่วขาว หรืออาจจะเป็นสารสกัดจากพืชอื่นๆนะคะ ที่มีคุณสมบัติในการช่วยเผาผลาญไขมันนะคะทำให้ไขมันที่อัดกันเป็นก้อนเนี่ยแตกสลายออกนะคะ ง่ายต่อการกำจัดมากขึ้นค่ะ ซึ่งสารสกัดพวกนี้ค่ะเป็นสารสกัดตามธรรมชาตินะคะ จึงมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งก่อนจะฉีด meso fat นะคะ คนไข้ไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรเลยค่ะ เพราะว่าการฉีด meso fat มีขั้นตอนที่ค่อนข้างง่ายนะคะ มีความปลอดภัยสูง คนไข้พร้อมนะคะ มาเมื่อไหร่ก็สามารถฉีดได้เลยทันทีค่ะ ส่วนวิธีการปฏิบัติตัวหลังฉีดนะคะ ก็คือมีแค่ควรจะดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าการที่เราดื่มน้ำเนี่ยมันจะช่วยทำให้ไขมันเนี่ยมันแตกสลายออกได้มากขึ้น ขับออกทางปัสสาวะได้ดียิ่งขึ้นค่ะโอเคค่ะ วันนี้เราก็มารู้จักวิธีการลดไขมันนะคะ 1 วิธีนะคะใน Pachara Clinic ค่ะ ตอนต่อไปนะคะ Pachara Clinic มีวิธีลดไขมันวิธีไหนบ้างนะคะ ต้องมาชม ต้องมาติดตามกันนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาจากทาง Pachara Clinic นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจของ Pachara Clinic ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ กับหมอปูค่ะ Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ